สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube แล้วก็ท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่ติดตามมาอยู่เจ็ดเก้าเก้าทำนายทายทัก วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของสิบสองราศีในสถานการณ์ ดวงคาดการณ์นะคาดการณ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในปีหน้าเนี่ย เรามาดูสถานการณ์แนวโน้มนะ ของสิบสองราศีเป็นอย่างไรบ้าง งานเงินความรักสุขภาพสถานการณ์รอบๆตัวบุตรบริวารลูกหลานผู้อุปถัมภ์โชคลาภ มาดูกันในรูปแบบของสิบสองเรือนนะ อันนี้เราจะมาดูชาวราศีกรกฎ ชาวกรกฎสำหรับมายูเจ็ดเก้าเก้าคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกกรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุน้ำ ไม่ว่าคุณจะดูในรูปแบบของสิบเอ่อ รูปแบบของลัคนาราศีดูได้นะคะรวมทั้งคนที่ ไม่ทราบวันเกิดที่แน่นอนไม่รู้วันเกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่เนี่ย ไม่แน่ใจนะ ถ้าแต่แต่ว่าถ้าคุณเกิดอยู่ในเดือนกรกฎาคมคุณยึดชาวกรกฎได้เลยนะคะ สำหรับมายูเจ็ดเก้าคุณไม่ต้องซีเรียสนะ ดูไปเป็นแนวทาง อยู่ในช่วงของเดือนก็ดูได้เลยเป็นชาวกรกฎนะเกิดเดือนกรกฎาคม นะคะ ดูแนวโน้มนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเพื่อตั้งรับกับมันสิ่งดีๆก็เป็นกำลังใจสู้ต่อ สิ่งที่มันเป็นปัญหาตั้งรับปรับเปลี่ยนแก้ไข ระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เป็นเรื่องของอนาคตบางท่านก็กำลังจะเกิดอยู่ก็ได้นะคะ เรามาดูซิว่า สถานการณ์ของเอ่อ ชาวราศีกรกฎเจ้าชะตาในปีหน้านี่มีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เจ้าชะตาแนวโน้มของอชาวกรกฎนะ คาดการณ์นะคะมีแนวโน้มเจ้าชะตาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความสำเร็จนะ มีความสำเร็จนะ ตามที่ตัวเองหวังไว้อยู่นะคะไม่ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานหรือสิ่งที่รอคอยอยู่มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะโดยเฉพาะการเดินทางเนี่ยโอ้โหเดินทางนะมีความสุขเดินทางประสบความสำเร็จคุณจะไปติดต่อเรื่องงานเรื่องอะไรคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานสำหรับชาวกรกฎในคาดการณ์ปีหน้าเนี่ยนะคะ นะคะ การเงินการเสี่ยงการลงทุนก็เหมือนกันนะมีโอกาส ร่ำรวยมีโอกาสโชคดีแม้คุณมีอุปสรรคนะเรื่องเงินเงินทองทองคุณก็จะผ่านพ้นไปนะ แต่ว่ามันก็อย่างที่ว่าล่ะถ้าคุณมีสิ่งดีๆสิ่งที่ไม่ดีนะคุณอย่าพยายามเอาตัวเองเข้าไปใกล้ อย่างอย่างเพื่อนฝูงเนี่ยมีแต่ปัญหาเอาแต่ปัญหามาหาคุณนะเพราะฉะนั้นคุณหลีกเลี่ยงได้นะคุณก็หลีกเลี่ยงช่วยได้เท่าที่ช่วยอย่าเอาตัวเองไปมากนักกับเพื่อนแล้วก็ญาติ นะคะมันจะทำให้พลังชีวิตของคุณเนี่ย นะคะ มันถูกเปลี่ยนแปลงไปนะ แล้วก็ระมัดระวังการโดนหลอกลวงหรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายระมัดระวังให้ดีๆการหลอกลวงเนี่ยนะคะ อืม ต้องระมัดระวังให้มากๆนะในปีหน้าเนี่ย ค่ะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นสำหรับชาวกรกฎ อยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน แม้กระทั่งความรัก นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องงานกันเลยดีกว่าในเรื่องของหน้าที่การงานนะ คนที่หางานใหม่โอ้โหแน่นอนมีโอกาสได้ในปีหน้านี้นะ คนที่ไปสมัครงานนะหรือตกงานอยู่คุณมีโอกาสได้การลงทุนใหม่กิจการ คุณก็มีโอกาสจะลงทุนได้เหมือนกันแต่สิ่งที่คุณต้อง อ่าทำใจหน่อยก็คือคุณต้องค่อยๆเป็นค่อยไปเพราะว่าคุณจะมีคู่แข่งเข้ามานะทำให้คุณรู้สึกว่า อ่า มันเป็นพลังที่ทำให้คุณมีความรู้สึกวิตกกังวลนะคุณไม่ต้องกังวลแต่สิ่งที่คุณต้องกังวลก็คือรอบคอบการถูกหลอกนะ เออในปีหน้าเนี่ยนะ ถือว่า งานดีนะมีโอกาสหางานได้ลงทุนกิจการใหม่ๆก็ถือว่าเริ่มต้นค่อยเป็นค่อยไปดีนะมีโอกาสสำเร็จอยู่บางท่านงานมีโอกาสได้เดินทางไปทำงานไกลหรือมีโอกาสทำงานได้เป็นงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆหรือไปทำงานต่างประเทศก็ได้ นะครึ่งปีแรกเนี่ยมีโอกาส ครึ่งปีแรกเนี่ยเดินทางบ่อยมากเหมือนกัน นะครึ่งปีหลังก็ถือว่าดีเหมือนกันนะแต่ว่าปัญหาการอของการงานเนี่ยก็คือถ้าคุณอยู่ในผู้บริหารหรืออะไรก็ตามบางบางครั้งคุณต้องอ่ะหย่อนหย่อนบ้างนะคุณอย่าเข้มงวดหรือว่าอย่าตึงเกินไปนะในสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ นะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะมีโอกาสเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังก็ตามนะคะ อืมถือว่าดีนะในเรื่องของงานงานเนี่ยแน่นอนมีความสำเร็จเนี่ยนะคะ เออมีโอกาสได้งานอ่า แน่นอนนะชาวกรกฎอยู่ที่บุญนะเพราะนั้นไปทำบุญมาเยอะ ทานศีลภาวนาเนี่ยนะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะจะได้ มีความสุขประสบความสำเร็จตามที่ ชะตาพาไปในการคาดการณ์เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่คนนะแล้วแต่ความเชื่อนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องโชคเรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยนะคุณจะดีขึ้นนะเรื่องเงินดีกว่าปีที่แล้วนะได้รับการช่วยเหลือหรือไปติดต่อธุรกรรมการเงินประสบความสำเร็จ นะเริ่มรวมทั้งโชคด้วยโชคก็มีบ้างนะ มีบ้างนะไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังก็ตามมีโอกาส ดีในเรื่องของโชคลาภอยู่นะคะแต่ถึงจะไม่มากแต่ก็ถือว่าดีนะถือว่ามีเข้ามา แน่นอนนะเรื่องโชคแล้วก็โชคที่จากการทำงานก็เหมือนกันจากการ ผลงานก็เหมือนกันจากการเดินทางไปติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองคุณก็มีโอกาสนะแม้ว่าคุณจะมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าคุณจะประสบความสำเร็จอยู่นะสิ่งสำคัญก็คือเราระมัดระวังให้ดีๆการถูกหลอกลวงหรือผิดหวังรอบคอบก่อนศึกษาให้ดีๆการที่จะไปเซ็นสัญญาเรื่องเงินเงินทองทองหรือเซ็นสัญญาเรื่องงานอะไรก็ตาม หรือการเดินทางอะไรก็ตามต้องดูให้ดีๆนะคะ อ่ารอบคอบให้มากๆมีสติให้มากๆนะคะ นะสำหรับเรื่องหน้าที่การงานนะ แต่ว่าแนวโน้มทางด้านผู้อุปถัมภ์นี่ถือว่ายังยังไม่ดีเท่าไหร่นะ นะผู้อุปถัมภ์ยังคือคุณต้อง ต้องช่วยตัวเองให้มากๆในปีหน้านี่ถือว่า เจ้าชะตาเป็นอะไรที่ดีอยู่ อย่าเพิ่งหวังแต่ผู้อุปถัมภ์อย่างเดียวไม่ได้คุณต้องลงมือทำ แต่ว่าคนที่คอยช่วยเหลือไหว้วานเป็นธุระนี่ก็ถือว่าดีอยู่นะคะยังมีพลที่พอแบบไหว้วานเป็นธุระปะปังอะไรต่างๆเนี่ยให้ได้อยู่ นะคะ นี้เรามามองลักษณะของอ่าความรักบ้าง ความรักถือว่านะมีโอกาสได้แต่งงานนะในช่วงครึ่งปีแรกนะมีโอกาสได้เดินทางไปพบปะกันหรือเขามาหาหรือเราไปหาเขาเนี่ย นะมีโอกาสนะในช่วงครึ่งปีแรก ครึ่งปีหลังก็ดีเหมือนกันนะแต่บางท่านมีโอกาสได้ถือศีลออกบวชนะ บวชเบียดก่อนบวชนะ บางท่านเนี่ยอาจจะ มีโอกาสเริ่มต้นกันใหม่นะโดยเฉพาะคนที่เป็นโสดมีความรักใหม่เกิดขึ้นนะมีโอกาสเริ่มต้นความรักใหม่ คนที่ คนที่มีคู่เนี่ยนะ คนที่มีคู่เนี่ย นะ คุณจะเป็นแบบเขาเรียกไงเป็นช้างเท้าหน้าน่ะเป็น คือหัวเลี้ยว หัวเลี้ยวหัวแรงของครอบครัวนะไม่มีคุณครอบครัวขาดคุณไปเนี่ยไม่ได้เลยนะ เนี่ยชาวกรกฎในปีหน้าสำหรับคนมีคู่นะ ปัญหาคุณต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะกับการที่แบบว่า เงื่อนไขต่างๆของคนรักบ้างนะหรือคุณอาจจะตั้งเงื่อนไขกับคนรักมากเกินไป นะหรือการไปเกี่ยวข้องกับความรักที่มันผิดพลาดเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวหรือความรักที่มันผิดเนี่ย ผิดศีลธรรมหรือผิดอะไรก็ตามนี่แหละ หรือการหลอกลวงทางด้านความรักคุณก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะ อย่างไรก็ตามนะทำนายคาดการณ์ความรักให้อยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้เหมือนกัน นะความรักคาดการณ์ก็มีในลิงก์ข้างล่างนี่นะ ดูให้ในรูปแบบของสิบสองนักษัตรด้วยนะดวงทั่วไปเนี่ย สิบสองสัตว์นักษัตรก็คือชวดฉลูขานเถาะเนี่ยดูให้แล้วนะในลิงก์ข้างล่างเนี่ย ถ้าใครชอบอยากดูแบบสิบสองนักษัตรก็ไปดูได้นะ อ่า อะไรดีก็ยึดเอานะ อะไรไม่ดีก็ผ่านมันไปอย่าไปใส่ใจนะคะแล้วก็สิ่งที่ทำได้ก็คือไปสกัดมันไว้กับปัญหาที่จะเกิด นะคะ นะ จะดูให้อยู่นะเป็นรายเดือน นะ เอ่อนะถือว่านะความรักมีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาส เอ่อเพื่อนเข้ามานะเพื่อนรักเอ่อแฟนคนรักเก่าเพื่อนเก่าเนี่ยมีโอกาสนะคะในช่วง อ่าครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลัง อืม มีโอกาสเข้ามาพูดคุยทักทาย แต่ความรักก็ยังประคับประคองกันไปอยู่นะคะถือว่า สิ่งสำคัญก็คือระมัดระวังไปเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดแค่นั้นแล้วก็คู่แข่งในเรื่องของความรักความรักใหม่มีโอกาสเกิดขึ้นแน่นอนคุณมีโอกาสเริ่มต้นความรักใหม่ในครึ่งปีหลังแล้วก็ครึ่งปีแรกอาจจะเจอนะบางท่านมีโอกาสได้แต่งงานนะหรือเดินทางไปหาคนรักนะ หรือคนรักเดินมาหาเราเดินทางมาหาเราอะไรประมาณนี้ นะคะ ทีนี้ถ้าเรามามองลักษณะของสุขภาพบ้างเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือ นอนพักผ่อนไม่เพียงพอบางท่านไม่ได้มีโรคเดียวนะ มีหลายโรคนะ เข้ามาแต่ถือว่ายัง ก็คือยังรักษาไปแบบคือทรงๆนะไม่ทรุดนะเราจะไม่เจาะรายละเอียดของการเจ็บป่วยนะถ้าไปดูรายเดือนถึงจะเจาะรายละเอียดให้ นะคะอันนี้มันเป็นรายปีเพราะนั้นดูเป็นคร่าวๆเป็นแนวโน้มนะคะ นะแต่ไม่ทรุดนะคะถือว่ายังทรงๆแล้วก็ไม่ได้ป่วยโรคเดียวนะ อ่า แต่ว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองสุขภาพ ไม่ดี อะไรดีๆซื้อมากินอาหารเสริมอะไรดีๆ หาเงินได้ก็ดูแลตัวเองนะคะพักผ่อนให้เพียงพอบ้างนะ นะคะ ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ทรุดนะก็ถือว่าทรงๆนะคะ สำหรับการทำนายของชาวราศีกรกฎก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับ ดวงคาดการณ์ปีนะคะก็สรุปให้นะคะก็คือ ชาวราศีกรกฎในปีหน้าเนี่ยคาดการณ์ถือว่ามีความสำเร็จหลายๆด้านอยู่นะตำแหน่งหน้าที่การงาน งานใหม่มีโอกาสหาได้การลงทุนกิจการใหม่ๆหรือกิจการเดิมๆมีโอกาสสำเร็จนะมีโอกาส ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินอยู่หรือการเดินทางไปติดต่อเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ นะมีโอกาสสมหวังไม่ว่าคุณจะไปติดต่อเรื่องงานเรื่องเงินก็ตามนะคะ อ่าแล้วก็เรื่องโชคลาภก็มีบ้างนะในช่วงครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังก็พอมีเงินที่ไปติดต่อมีโอกาสประสบความสำเร็จนะส่วนการส่วนเรื่องความรัก ก็มีโอกาสเดินทางมาหาหรือมีโอกาสเดินทางไปหาคนรักมีโอกาสพบรักใหม่นะคนที่มีคู่ก็ยังประคับประคองคุณเป็นหัวเลี้ยวหัวแรงของครอบครัวนะคะ เอ่อ แล้วก็ครึ่งปีหลังนี้คุณมีโอกาสได้ออกบวชถือศีลนะคะสำหรับชาวกรกฎในบางท่านนะ อืมแต่บางสิ่งบางอย่างเงื่อนไขต่างๆที่คุณตั้งไว้มากนะก็คุณก็หย่อนหย่อนลงบ้างนะในเรื่องของหน้าที่การงาน นะกฎเกณฑ์ต่างๆแม้กระทั่งเรื่องความรักก็ตามสิ่งที่สำคัญระมัดระวังก็คืออย่าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาให้มากนักโดยเฉพาะเพื่อนแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ย แล้วก็การหลอกลวงนะต้องดูให้ดีๆนะการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันเป็นอบายมุขหรือสิ่งหลอกลวงต่างๆสิ่งที่ผิดกฎหมายคุณต้องระมัดระวังให้ดีๆเรื่องการหลอกลวงนะในปีหน้าเนี่ย นะคะ บุตรบริวารก็ถือว่าดีอยู่นะลืมบอกไปนะบุตรบริวารก็ดีอยู่นะคะ แต่ผู้อุปถัมภ์เนี่ยก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะปีหน้านะ นะคะก็ต้อง นะช่วยตัว ถือว่าดวงชะตาดีอยู่เพราะนั้นผู้อุปถัมภ์เราก็เลยไม่ต้องเข้าไปหามากนักการไปติดต่ออะไรต่างๆก็เหมือนกัน มีโอกาสประสบความสำเร็จแม้จะมีอุปสรรคคุณก็ประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎ สุขภาพก็รักษาตัวเองนะคะบางท่านอาจจะมีหลายโรคแต่ก็ถือว่าทรงๆนะไม่ทรุด นะคะก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกรกฎ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอย่าซีเรียสไว้ดูเป็นรายเดือนอีกทีหนึ่งนะคะ นะคะชอบกันยังไงนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ติดตามกันต่อจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกไปเรื่อยๆนะคะถ้ายังติดตามกันอยู่นะ แล้วก็โอเคนะคะก็สวัสดีค่ะ